กินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้า น้ำซุปจ้า มื้อนี้สิกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้า น้ำข้นๆ เลยจ้า น้ำตกข้นๆ ข้นๆ เลยจ้ะ น้ำตกข้นๆ มีเห็ดหอมด้วย หม้อน้ำซุปจ้ะ มากินนำกันเด้อบัด ถ้วยน้อยหนึ่งคือเก่า ถ้วยน้อยๆ บ่กินหลาย มากินนำกันจ้า แซ่บคัก เฮ็ดเองแซ่บเอง มาจ้า แกล้มกับโหระพา ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย